บาดส่วนหลายมีแต่คนเข้าใจผิดว่าว่าเฮาน่ะมีผัวนั่นนั่นแนวนี้
โอ
แต่ว่าที่เห็นน่ะมันบ่แม่นผัวเลยผู้บ่าวซื่อๆคันผัวเนี่ยเอออยู่นำกันคือคู่มือนี่จังว่าผัว
้ โอ้
อันนี้มันบ่แม่นผัว
โดย โดย
แบบว่าเฮาคบกับผู้นี้แล้วก็ไปคบกับผู้ใหม่อีก
โอเคเนาะพี่น้องมาต่อ อี พี สองพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าพี่น้องบ่ได้เห็นสาวพิมพ์มาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้เป็นมาดินบ้านน้องแดงพี่น้องเอ๋ยเนาะไปใช้สาวพิมพ์แต่ละมื้อ
โอ้ข้อยก็หาลิ้นแถวบ้านนั่นแหละเบิ่นหันข้อยก็ไปลิ้นบ้านนาจอกนาจานนี่แหละคือเจ้าเห็นมื้อนั้นหั่นแหละ
บ่ โอ้ลืมสบายดีสบายดีก่อน
โอ้สบายดี
<laughs> โดยสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
โดยไปหาลิ้นบ่แต่ละมื้อ
โดย
อื
ของแนวโตอยู่ผู้เดียวเนาะ
ม บ่มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มัน
บ่หากะมาแต่จอบแม่แม่เพิ่นเมื่อยนักแม่เพิ่นเมื่อยแฮงแล้ว
บ่ อ๋อแม่ป่วยแฮง
โดยเพิ่นนอนอยู่ฮะ
เป็นจั่งใดแหน่ เป็นจั่งใดแหน่มีไผเบิ่งอยู่บ่
หลายคนแบบว่า คนแถวบ้านนี่แน่แล้วก็น้องผู้เอาเมียคนสวรรค์นั่นแน่แล้วก็เพิ่นเพิ่นยังถ่าแต่เพิ่นเพิ่นยังถ่าแต่อันเอื้อยกก
อื ม โดย อืมเอื้อยกกน่ะอยู่ไสเอื้อยกก
ผัวผัวอยู่สารคาม
สารวัตรสารคาม
โดย
อืม
จักมือได้แหละเพิ่นสิมา
โดยก็คือเพิ่นยังบ่ทันมาบ่
โดย
อืมโดยโดยเด้อพี่น้อง
ตอนแรกจะขึ้นจอบอีกว่ะ
อืมเมื่อคืนนี้เจ้าก็ไปบ่
บ่ได้ไปคืนนี่หากก็ไปเว้นนี่
บ่ได้ไป มีแต่ไปเจากลางเว้นเอา
โดย
กลางคืนนี่ใช่ไผสิเบิ่งน้องน้องนุ่งนี่บ่
น้องแล้วก็เอื้อย
โอ
แล้วก็น้องผู้อยู่เอาเมียอยู่สวรรค์ก็ยังบ่ได้มากับเมียเพิ่นกะ
้ โดย โดย
แล้วก็กับน้องผู้ทิศผู้หลาโตน้องผู้ทิศผู้หลาอันโตผู้ตายนั่น
อืม โดย
ตัวที่รถเจือกตอนนะ
โดยได้บ่ได้เจอกันอยู่ดีมีแฮงอยู่แล้วว่ะ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่
อยู่ดีมีแฮงอยู่
โดย
<laughs> แต่เก่าเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนเด้พี่น้องมีแต่ไปลิ้นไปเที่ยวเนาะ
ไปลิ่นไปเที่ยววันหันกะ
ไปแถวใดแต่เก่า
ห่วยไปลิ่นน้ำหมูน้ำคูไปหากินเหล้ากินเบียร์น้ำผู้บ่าวผู้แพ้วแถวนี่แหละว้าว
อ่าเด้อคนโสดบ่
แนวคนโสดเนาะ
<laughs> ไปมื้อหนึ่งจักเทื่อน่ะ
ห่วยไปมือเถื่อเดียวของแล้ว
บ่
<laughs> วันหักห่วยของแนวคำแล้วเว้ย
<laughs> เอา อืม
ไป
ไปนำผู้บ่าวแพรวบ่
บ่ได้ไปน้ำผัวผู้แล้วนั่งกินเหล้ากินเบียร์น้ำหมูน้ำคูแล้วกะวันหันกะ
อ๋อ
ลิ้นเฮือนหมูเฮือนคู่เลยหนนะเพลินเลยหนนะ
โดยแบบลืมเลยบ่
ลืมเลย
โดยแบบม่วนซื่นคนโสดด้วยเนาะ
โดยคนโสด
สิจีบไผก็ได้แม่นบ่
สิจีบใครก็ได้ บาดชวนหลายมีแต่คนเข้าใจผิดว่าว่าเฮาน่ะมีผัวนั่นนั่นแนวนี้
โอ
แต่ว่าที่เห็นน่ะมันบ่แม่นผัวเลยผู้บ่าวซื่อๆคันผัวเนี่ยเอออยู่นำกันคือคู่มือนี่จังว่าผัวอันนี้มันบ่แม่นผัว
้ โอ้ โดย โดย
แบบว่าเฮาคบกับผู้นี้แล้วก็ไปคบกับผู้ใหม่อีกหั่นนะ
โอ้แบบว่า ว่าง่ายคือแบบว่าอิหยังเว้าง่ายแบบลิ้นกินกันมันสิบ่
ลิ้นกินกันธรรมดาแบบนี้ซื่อๆหั่นนะแบบว่าเฮาล้มไฟแล้วเฮาล้มหั่นนะ
แบบว่า อืมแบบเจ้าอยากไปทางใดเจ้าก็ไปไปสิบ่
โดย
อืม
แบบว่าคบกันไปซื่อๆลิ้นกินไปธรรมดาซื่อๆหั่นนะเพราะว่าแกเหงาหั่นนะเพราะว่าผัวข่อยก็ตายมาแต่หึงแล้วหั่นนะ
โดยโดย
โดย
แบบพอม่วนพอซื่นไปสิ
พอม่วนพอซื่นหั่นแหละว่าว่าข้อยคิดอยากได้ผัวข่อยบ่เอาดอกอายุข่อยก็ปานนี้ล่ะ
อืม โดยแบบแก้เหงาว่าซั่นซะเนาะ
โดยคบไปพอแก้เหงาละยาหั่นนะ
โดย แต่อันผู้มามื้อนั้นนั่นก็บ่แม่นผัวเจ้าบ่สาวพิม
บ่แม่น
แต่เป็นผู้บ่าว
เป็นผู้บ่าว
เป็นผู้บ่าวซื่อๆอืม
เป็นผู้บ่าวซื่อๆแต่เพิ่นเมื่อข่อยก็คบผู้ใหม่อีก
แต่แต่ แต่แบบอ่าแบบลิ้นกันนี่ดนแล้วบ่
ลิ้นกันนะ
แม่น
บ่ได้โดนปานใดเลย
ๆบ่ได้ดน
โดยแบบว่าเพิ่นกะ ไปๆมาๆอยู่ในจังซี่แหละเพิ่นหักไล่เพิ่นเมื่อ
อืมแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นนี่มีลูกมีเมียบ่
มีลูกผู้หนึ่งแต่เมียเพิ่นปากันแล้วเพิ่นเป็นพ่อห้างแต่ข่อยบ่เอา
ลูกผู้หนึ่ง โอ้พ่อฮ้าง
โดย
แต่คุมื้อนี้เพิ่นมาคุมื้อบ่
บ่
อ๋อ
มาข่อยก็ไล่เพิ่นเมื่อจังเมื่อเมื่อข่อยวะจังหน่อยลูกเจ้าของวะ
โดย โดย ก็เห็นอยู่พี่น้องเพิ่นมาก็หลายเทื่ออยู่บ่ที่เห็นเพิ่นมาเนาะ
โดย
มื้อนั้นน่ะเพิ่นมาตอนกลางคืนน่ะสาวพิมพ์มื้อเรากินเมี่ยงปลาเนาะ
โดย โดยมาแล้วก็ไล่เพิ่นเมื่อ
แต่แต่เพิ่นน่ะบ่ได้เข้าไปตูบเจ้าบ่มื้อนั้นน่ะ
บ่
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้า
มีบ่แบบว่าบางที่เพิ่นเข้าไปในตูบเจ้าตอนกลางค่ำกลางคืน
มีอยู่บางทีแต่เพิ่นก็เข้าไปน้อยเดียวแล้วข่อยก็ให้เพิ่นเมื่อ
อื มโดย แบบผู้บ่าวผู้สาวลิ้นกันนี่เนาะ
โดยลิ้นกันเป็นธรรมดา
โดย
แบบว่าข้อยลิ้นกับเพิ่นแล้วก็ล้มผู้ใหม่คือเจ้าเห็นนั่นแหละ
อืมแบบบ่ได้อยู่คงที่
บ่ได้อยู่คงที่คือเจ้าเห็นนั่นแหละเท
โดย
หลังจากข้อยก็ไป นำผู้นี้ ก็ผู้นั้นหั่นนะข้อยก็ไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่ลางเถื่อ
โดย เป็นจั่งใดเอ่ยคือคือบ่อยากเอาแบบ
บ่เอา
ผัว ลิ้นแบบซี้มันอันนั้นกว่าบ่
มันสบายกว่า
สบายกว่า
โดย
แบบ แบบได้ความรู้สึกแบบอยากไปทางใดก็ไปแบบหยังซี้บ่
โดยแบบเฮาอยากไปลิ้นน้ำไฟก็ไปไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่ก็ไปแบบว่าเอาผัวไปเพราะของแรงของง่ายเพราะว่า
อื
วิทย์ไปแล้วก็วิทย์ไปเลย
ม โดยโดย
ค่อยหั่นนะ
แบบอยู่ผู้เดียวนี่ไคกว่า
อยู่ผู้เดียวใครกลัวจังน้อยผัด
เราอยากไปไสก็ไป
โดยจังน้อยผัดติดนังเถื่อก็ถือพวกขี้ม้าขี้ก้าวอีกนั่นแหละค่อยจังบ่เอา
โอ
ยันมัน้แนวนั้นแหละ
โดย
ค่อยนั้น
อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยบ่
โดย
คือย้านถูกผัวบ่ดี
โดย
ขี้ม้าขี้กาว
โดย
อืม
ยันนั่นนั่นแหละ
คันคันแบบว่า ผู้แบบเจอแบบผู้ดีๆนี่ก็สิเอาอยู่บ่
จักเรื่องนะยังบ่ฮู้
<laughs> แบบว่าผู้บ่ลิ้นอ่าบ่สูบยามีแต่อั่น รักเราแท้รักเราหยังพร้อมแบบ สู้ชีวิตไปนำเราหั้นใด
คันสูบยาน่ะเออค่อยหับได้แต่ว่าสูบมานี่ค่อยหับบ่ได้ค่อยย่านแต่โตนี้หั่นนะ
ได้ อืม
กินเหล้ากินเบียร์น่ะเออธรรมดาของผู้ชายหั่นนะ
โดย
เอ้ยหากได้ตอนนั้นไหนหากข่อยเลือกย่านแต่ว่าขี่ม้านี่
โดย
ข่อยบ่เอาตกกับซาหั่นนะ
โดยโดย
ถึงมาถึงซาแล้วข่อยบ่เอาดอกแนวนั้นนะ
อ่าคนกลุ่มนี้เนี่ยบ่ผ่านเนาะ
โดยบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
ข่อยย่านแต่แนวนั้นข่อยจังบ่เอาผัวเลยนะ
โอ
ถึงผัวข่อยตายนั่นแล้วก็แล้วเลยนะข่อยบ่คิดอยากได้เลย
้ โดยโดย
แต่ขนาดนั้นน่ะก็ยังผู้บ่าวเก่าข่อยคนกุมหกผู้มา
อืมเซนูนบ่
แต่ข่อยยัง โดยแต่ข่อยยังไล่เมื่อเมื่อแม่ข่อยวะ
อ๋อ
ในจักแล้วตูจักตั้งแต่ผัวข่อยตายผู้หาก็เห็นหน้าเพิ่นมือนะ
โดย โดย แต่คุมื้อนี่น่ะเพิ่นก็ยังมาอยู่บ่สาวพิมพ์ผู้ที่มามานะบ่ได้มาเลย
แต่ข่อยบ่เอา บ่ บ่ได้มาเลยข่อยบ่ให้มา
อ๋อเพิ่นมาหาอาจารย์จักเทื่อ
มาหาก็ก็หลายเทื่อแล้วเพิ่นไปไปมาๆนี่แหล้ว
รู้จักกับเลาโดนเติบแล้วบ่
โดนแล้วแต่ข่อยบ่เอาหยัง
ฮอดฮอดบ่ปี
ฮะ
ฮอดบ่ปี
งอดปีแต่ข่อยบ่เอา
อ๋อ
แต่ข่อยบ่เอาลิ้นกันดังตีซื่อๆแต่ข่อยบ่เอา
แบบพออ่าแก้เหงา
โดยลิ้นไปพอแก้เหงา
ไป แต่ให้เอานี่บ่เอาอีหลี
บ่เอา
ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธเลย ผัวนี่บ่เอา ที่ว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าว่าเข้าใจผิดนะว่าผัวข่อยน่ะบ่แม่นเด้อ
โดย
คำคนน่ะมันเว้าขาศอกออกขาว่า
โดย
แต่มันบ่แม่นคำนั้นนะ
อันนี้ก็คือออกมาแก้ข่าวว่าสาวพิมพ์
โดย
<laughs>
แต่คำคนนะ
โดย
แต่เขาก็บ่ได้ดีกว่าข่อยดอกเพราะที่ว่าเขาประจานผ่านหน้าข้าพเจ้าหั่นนะ
โดย
ข้าพเจ้าก็ชั่วอยู่แต่บ่ได้ประจานผ่านหน้าไผใด หากก็เว้าได้
โดย บ่เป็นหยังเนาะมีแต่อ่า ปรับความเข้าใจกันบัดนี้บ่ผิดบ่เถียงกัน
โดยแต่ขอโทษก็แล้วไปนี่เว้าเอออย่าเว้าเด้อว่าซุมเฮาเว้าว่าซั่น แต่ว่าข่อยเมื่อแล้วล่ะว่ามื้อนะหายังเว้าว่าวิชบแล้วว่าบ่ได้เว้า
โดย โดย
ข่อยก็เสียหายแล้วว่าเท ข่อยก็ใหญ่แหละเนาะ
โดย
ทอแต่ผมมันยังบ่งอกซื่อๆหั่นน่ะ โอ้ว่าเว้าแล้วว่าบ่ได้เว้านี่ห่วย อันนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยวะ
อัน โดย
ห่วยบ่ได้เว้าแล้วหมามันฮ้อนบ่อนโดนแล้วหมามันฮ้อนซื่อๆข่อยวะคนบ่ได้เว้าขอโทษหลายๆเด้อ
โดย
อยากให้แน่มื้อนะฮะ
อันนี้
เว้า แล้วว่าบ่ได้เว้านั่น
อันนี้ผู้ที่เว้านี่เจ้าหมายถึงไผ ไผ
หัวผู้นางจอนนั่นแหละ
อ๋อแม่จรบ่
โดย
อืม
เขานั่งลิ้นในนาเท่าลอยนะเขาก็ได้ยินเบิดหั่นละ
โดย
โดย ทั่วประเทศแล้วว่าบ่ได้เว้า
อื
ห่วย
ม
ความลับบ่มีในโลกเด้อว่ะ
อ่าต้นเหตุมันก็คือมื้อนั้นเนาะพี่น้องอ่าบาเทศมาถ่ายคลิปพี่น้อย
โดย
แล้วก็บาเทศถามแม่จรว่าอ่าสาวพิมพ์บ่มาลิ้นบ่วะแต่เก่าเพิ่นเคยมาลิ้นอยู่นี้วะแม่จรว่า เราบ่ได้มาว่ะอันเรามีผัวแล้วว่าซี่เราว่าซี่ <laughs> แต่เราก็บ่รู้ดอกว่าเจ้ามีผัวแท้หรือบ่แท้หั้นนะ
โดยมันบ่แม่นมันบ่แม่นความจริงตัวนั้นนะ
โดย แล้วเราก็ว่า ผัวเราผู้ใดวะอ้าวผัวมามื้อนั้นเด้วะผัวเราบ่นั่นน่ะวะแม่เจ้าน่ะแม่นแล้ววะ เออก็ก็บ่ได้ว่าหยังก็บ่ได้แบบว่าอันนั้นดอก
โดย
คันมีก็อ่าก็สุดแล้วแต่เลาหั้นนะ
บ่มีข้อยก็บ่ขึ้นจากได้เลยนะ
โดยก็เราก็มีแต่ว่า ดีแล้วว่าเรามีผู้ดูแลแบบอันครอบครัวอิหยังประมาณนี้ เอฟ ซี หยังเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้หยังดอก
โดย
มีแต่อันเพิ่นก็ อ่าแสดงความยินดีนำหั้นแหละเห็นเจ้ามีคู่มีครองหั้นนะ
โดย
โดยเพิ่นก็บ่ได้ว่า โอ้ไอ้พิมพ์มันตั๋วนั่นน่ะนั่นนี่เพิ่นก็บ่ได้เว้าดอก เอฟ ซี เพิ่นก็ได้
อืม
เพิ่นก็เข้าใจคนเราเนาะมันก็ต้องมีความหอกความรักอยู่แล้วมันก็เรื่องธรรมดาแม่นบ่เลย
แม่น แม่น
มีคู่
มีแต่ข้อยบ่เอา
โดย แต่ว่ามันหากอยู่ที่ว่าอ่าเราสิพร้อมมีคู่บ่หรือบ่มีเท่านั้นแหละ เนาะ
โดย
โดย
แต่ข้อยบ่มักคนประจานผ่านหน้าข้อยข้อยบอกความจริงเลย
โดย โดย
คันได้ยินอีกวันหน้าน่ะข้อยย้านบ่มีแขวยามเข้าขอโทษ เอฟ ซี เอ้ยข้อยนะ
<laughs> บ่ใจเย็นใจเย็นปานนั้นพู้นบ่
โอ้ข้อยบ่มักคนประจานประจานผ่านหน้าข้อยแบบเสียหายหั่นนะ
<laughs> อ๋อ
ถึงว่าข้อยลิ้นนี่ข้อยก็ยอมรับว่าข้อยลิ้นยอมรับว่าข้อยชั่วแต่ข้อยบ่เคยประจานผ่านหน้าไผ
โดย
หั่นนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปรับความเข้าใจกันแหละเคยอ่าเป็นพี่เป็นน้องกันก็
โดย
มีแต่ว่าขอโทษขออภัยกันแล้วก็พอ
โดย
คันว่าบ่แม่นผัวเออคันบ่แม่นผัวก็อ่าบ่แม่นผัวแล้วก็แล้วไปหั้นนะพิมพ์
โดย
โดย
บ่แม่น
โดยผู้บ่าวเนาะ
โดยผู้บ่าวซื่อๆ
โดย นั่นแหละ
อยากให้แน่น้อยหนึ่งหันแล้วเฮ้ย
โดย
แนวมันบ่ดีห่วยไปเฮือนหมู่พอแล้วมื้อน่ะห่วยเมื่อก็เดินนกว่ะเด้นาเรานะหันเด้ลักจักลักจักมามันอยากให้แล้วเนาะวะเอออยากให้อะหันแล้ววะ
อ๋อ
ได้ยินแนวนี้ไผบ่อยากให้
โดย เจ้าเบิ่งในคลิปบ่
โดยในคลิปหมู่ข่อย
อืมโดยโดย
ห่วย พิมพ์วะ อีจอนมันว่าว่ามึงมีผัวว่าหมู่กับมันคนจัดชื่อเด้
โดย
ห่วยวะได้ใช้นกวะ ฟังให้มันจบข่อยฟังจบข่อยก็มาเลยมื้อนะฮะ
โดย แล้วก็อาจสิเว้าลิ้นเว้าหัวนี่แหละ <laughs>
แม่นอยู่คนที่เว้าลิ้นนะว่าลิ้นที่วันผัดทั่วประเทศบ่ละหั่นนะ
โดยก็ ขอโทษขออภัยกันหั้นแหละ เราก็ขอโทษเจ้านำที่อั่น ถามเรามื้อนั้นน่ะ
โดย
เราก็ถามบ่แม่นว่าถามหยังดอกว่าอั่นเจ้าน่ะบ่ได้มาบ่ได้เห็นโดนเนาะ
โดย
แม่นแล้วว่าเจ้าก็บ่ได้มานี่แต่โดนแล้ว
โดยโดยบ่ได้มานี่แต่โดนข่อยก็ไปตามภาษาข่อยคือเจ้าเห็นหั่นแหละบ่หันข่อยก็ไปลิ้นเฮือนแคมทางหั่นเด้แม่ตู้อะนะ
นั่นแหละ แม่นแต่เก่า แต่เก่าเจ้ามานี่ก็คุมื้อคุมื้อมานี่บ่เห็นเราก็เลยถามเพิ่น
โดย เมื่อหันข่อยก็ไปลิ้นบันพินใต้หั่นแหละหากินเหล้ากินเบียร์นำผู้บ่าวผู้เฒ่าผู้แพ้วหั่นแหละผู้บ่าวผู้ห่างผู้หมายหั่นแหละ
บ่ อ๋อ
ข่อยก็
ใส่ผู้บ่าวหลายนะเพิ่นเนาะ
โย่คบไปก็คบแล้วเฮ้ย
เสน่ห์แรง <laughs> เสน่ห์แฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ
แสดงว่าฮู้บ่นะผู้บ่าวบ้านใดบ้านใดบ่บ่
ฮู้เบิด โดย
กะกะนับได้อยู่บ่ผู้บ่าวนี่จักคน
ไม่ก็บ่หลายดอก <laughs> ประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละ
จักคนเอ้า หกเจ็ดคน
แต่แบบว่า หมู่ลิ้นหมู่กินกันธรรมดานี่นะ
อื
ล้มกันไปซื่อๆ
ม โดยโดยแบบ แก้เหงาบ่
แก้เหงาซื่อๆบ่ผู้บ่าวผู้ห้างผู้หมายนี่แหละ
แต่บ่ได้แม่นผัวเขาแล้วว่า บ่ ผัวห้างผัวใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> คันผัวเขานี่ระวังได้เด้เอ้ย
ผัวเขาข่อยก็บ่ลิ้นแล้วเนาะข่อยก็ยันเมียเขาหาย
แม่นก็ระมัดระวังสืบเบิ่งดีๆแหล้วคันสิลิ้นก็
<laughs> โดย
บ่แม่นว่าเราอ่า ส่งเสริมให้เจ้าไปลิ้นผู้บ่าวแพ้วดอก
บ่ <laughs> ลิ้นไปพอสบายใจนี่แหละ
<laughs> มันก็ แม่นความสุขของไผของมันเราก็ห้ามบ่ได้แม่นบ่
โดย
โดยก็ คันจะลิ้นก็หาผู้มาผู้ห้างผู้ไม้เนาะ
โดย
กินเหล้ากินเบียร์นำกันก็ได้
โดย
มันจังบ่อันผิดกัน
โดย
แล้วไปลิ้นลูกผัวเพิ่นห้วยตามตบผิดจั่งใด
<laughs> ข้อยก็บ่ไปแล้วเนาะลิ้นลูกผัวเขาข้อยก็ล้มผู้บ่าวผู้ห้างผู้หมายหั่นแหละ
<laughs> โดย อยู่ในบ้านเด้จ้ะพี่มีผู้บ่าวอยู่คนอยู่บ้าน
โดย ผู้บ่าวนะ
แม่น
มีคนหนึ่งได้เฮือนแคมทางเจ้าเจ้ากายไปกายมาหั่นเด้
บ่บ้านโนนสว่างเด้จ้ะ
ตัวที่เฮือนสองสั้นนะ
มีบ่ โนนสว่างนี่มีบ่
มีกับผู้บ่าวผู้เฒ่าผู้แพ้วพุ่นแหละกินเหล้ากินเบียร์นำกันหั่นแหละ
โอ้ โดย แต่หลายสุดนี่คือค่ายทหาร
โดยก็
เพิ่นไปตลอดไปตลอดบ่ค่ายทหาร
คนเดียวค่ายทหารก็ได้
คนเดียวบ่
โดย
อ๋อ
อันนั้นก็
ไปตลอดบ่นี่นะ
บ่นะเฮิงๆไปเถอะหนึ่ง
เดินไปเทื่อนึง
ก็บ่ได้ค่อยไปดูเพราะว่ามันกลางค่ายหั่นนะอายเขาแล้วเหยกลางค่าย
อืม โดย แม่นคนหลายเนาะ
โดยมันผัดคนหลาย
คันแบบเขาถาม <laughs> ไปเขาบ่ได้ถามบ่ว่าอันไปยังไปยังนี่
เขาก็บ่ได้ถามแล้ว
บ่
ก็ฮู้แล้วแหละเออไปหากินเหล้ากินเบียร์ข้อยก็ว่าตอบตรงๆแล้วนะของได้ข่อยผัดคนซื่อเนาะ
อื ม โดย
ไปลิ้นมันสบายใจนี่แล้วข่อยก็
โดย คนโสดเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้
โดย
สินอนตีลังกาอยู่ก็ได้
นอนตีลังกาอยู่ก็ได้
<laughs> โดย
ขอโทษหลายๆข่อยผัดคนใจฮ้อนกับอีอย่างผัดคนตับเดียวคันเว้าคือเว้าคันบ่เว้าคือบ่เว้าโลดอันนี้ได้ยินเต็มซกเต็มปากว่าบ่ได้เว้านี่นะ
อืม โดย
โยขอโทษหลายๆข่อยก็ห่วยหมามันฮ้อนเท่านั้นแล้วข่อยว่าขอโทษเด้อที่บ่ได้เว้านะ
โดย